อาล่ามาร์ชครบ ห้าพัน ครั้งครับทุกคนมันจะเปลี่ยนเป็นบอลช็อกโกแลตกลมๆเหมือนสมัยก่อนหรือเปล่าครับในยุคนี้ไปลองดูกันเลยครับ นี่ครับทุกคนตอนนี้ผมเขย่ามาเรื่อยๆนะครับจนถึง step ที่รู้สึกว่าแบบมันเริ่มเป็นเสียงๆเยอะนะทุกคน ตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนเศษขนมปังข้างในมันแตกกันหมดแล้วนะครับตอนนี้ต้องลองเขย่าเรื่อยๆพอเขย่าไปเรื่อยๆอ่ะมันจะมีความรู้สึกว่าเหมือนกับเป็นก้อนกลมๆเริ่มจับตัวนะ โอเคอีกสิบทีครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคครับอ๋อ ห้าพัน ครั้งนะครับทุกคนโคตรเหนื่อยเลยตอนนี้รู้สึกว่าข้างในนะครับเหมือนมันเป็นก้อนกลมๆกลิ้งไปกลิ้งมานะครับผมจะลองแกะดูเลยนะครับพิสูจน์กันเลยฮะแกะดึงแกะออกมานะฮะใหม่จริงๆนี่นะฮะโอเค นี่ดูข้างในครับอุ้ยทุกคนนี่ครับผลงานของเราครับไงเป็นบอลกลมๆมาแล้วครับนี่เออเป็นไงบ้างนี่ครับดูกันใกล้ๆนะฮะผมลองซูมให้ดูนะครับ นี่นะฮะ เป็นบอลแบบนี้เลยนะครับลองกินให้ดูเลยดีกว่านะฮะ นี่ครับอันนี้คือข้างในนะครับแล้วก็ใครอยากให้เอาอะไรมา